โอเค สวัสดียามเช้า เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็เช้าตรู่นะครับ มานั่งดื่มกาแฟด้วยกัน แต่ผมก็มี ข้อหนึ่งสำหรับคนไทยที่อยู่เมืองไทยที่ต้องควรคิดนะครับ แล้วก็ การที่เราจะหย่าร้างกับใครสักคนที่อยู่เมืองไทย แล้วสามีอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ แล้วก็แต่งงานมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบแปดนาทีนะครับ คุณชัยตื่นเช้านะครับ เพราะคุณชัยมีงานเยอะที่ต้องจัดการให้ลูกค้าที่อยู่เมืองไทยและอยู่ต่างประเทศ โอเค วันนี้จะมี เรื่องราวดีๆ และเป็นการป้องกันสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยด้วยว่าถ้า สามีรวย และต้องการหย่าร้างที่เมืองไทย จะเสียเปรียบมาก ผมบอกไว้ก่อนจะเสียเปรียบมากเลย เดี๋ยวผมมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง แล้วฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเราเองว่า เอ๊ะ อย่าแบบว่าคนไทยคิดว่า เออ ให้มันจบจบไป นี่คือปัญหาของคนไทยที่บอกว่าให้มันจบจบไปนะ แต่สำหรับผม ผมไม่อยากให้จบ เพราะว่า มันจะมีสวัสดิครับผม มันจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งเป็น ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ เงินมันเยอะ แล้วอยู่ด้วยกัน สามสิบ ปีมา คนได้เงินเยอะมาก เดี๋ยวเราฟังกันครับ เป็นอุทาหรณ์ที่ดีครับ มา ตอนนี้เช้าอยู่นะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เพื่อ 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 เพื่อคนไทยได้มีความรู้นะครับ ก็ คุยกันมา สวัสดีครับผม
ค่ะ
โอเค ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะ ผมยังไลฟ์สดนะครับ มา
ค่ะ
ว่ามาครับ เป็นขั้นเป็นตอนครับผม
ค่ะก็โกก็แฟนไปจดหย่าที่เขตคลองเตยนะคะวันที่สองที่ผ่านมา
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เรา เราก็ <laughs> เพิ่งติดต่อเพื่อนที่สวิตได้ผู้หญิงนะคะที่ให้ให้เบอร์มาค่ะ
อืมอืม
แล้วก็หนูก็คิดว่ามันคงจบอะค่ะไอแล้วเขาจะขอเอกสารเราคือคงเอาไปจดหย่าเองที่ที่อำเภอ
อืม อืม
ที่สวิตที่เบียร์เลยค่ะ
อืมอืม คือยังขออนุญาตก่อนว่าผมขออนุญาตตรวจสอบก่อนนะ
หนูก็
ก่อนที่เราจะคุยกันนะ
ค่ะ
คุณแต่งงานมากี่ปีแล้ว
ค่ะ เกือบสามสิบปีแล้วค่ะ คือเขาเนี่ยจะไม่ยอมพูดอะไรเลย
อืม
ให้หลอกให้เรารอแล้วก็
อ่า
นั่นแหละเราก็บอกคิดว่าจบไปจบไปนั่นแหละ
สามสิบปีแล้วโอเค แล้วเขาทำงานอะไรครับ
อ๋อทำงานบริษัทค่ะที่ประเทศไทยค่ะ
โอเค เขาระดับไหนครับ
ซี อี โอ ค่ะ
ซี อี โอ ระดับ ซี อี โอ นะครับผม
ก็ก่อนเคยทำงานที่ SWOT SWOT Suite
ฮะ โอเค อ่า ถามหน่อยตอนนี้คุณได้อะไรจากเขาบ้าง
ก็ได้เงินสดมาสองล้านแล้วเขาจะ อ่าผ่อนให้เดือนละห้าแสนอีก สองล้านค่ะ
แล้วคุณได้แค่เงินสดมาเงินสดสองล้านและอะไรอีก
แค่นั้นแค่นั้นเลย ค่ะ ก็ก็สี่ล้านก็คือเหลืออีกสองล้านเนี่ยเดือนละห้าแสนห้าแสน
เอาทั้งหมดสี่ล้านใช่ไหมสี่ล้านแต่เขาผ่อนสองล้านได้ก่อนเงินสดได้ก่อนสองล้าน
แล้วก็จบเลย
และอีกสองล้านคือว่าให้ผ่อนให้เดือนละ
ค่ะ
ผ่อนให้เดือนละห้าแสนห้าแสน
ค่ะ เราทำสัญญากันแล้วเขาถึงได้ไปจดหย่าคือไม่ยอมพูดกับเราเลยคือกล่าวร้ายกล่าวร้ายเรา และเราเราทนไม่ได้เราอยากจบเรา
คุณเข้าใจไหมว่า ทั้งหมดรวมแล้วคุณได้ประมาณสี่ล้านใช่ไหมที่คุณได้จากเขามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมบอกลบคูณหาร
เพิ่งเพิ่งจะได้มาสองล้านค่ะ
คุณฟังผมนะผมบอกลบคูณหารนะสี่ล้านนะครับสี่ล้าน
ค่ะ
แล้วคุณแต่งงานมาสามสิบปี แล้วเขามีทำงานที่เป็นที่นี่ชอช ทำงานที่นี่เขาอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อตอนนี้ก็ห้าสิบห้าสิบเจ็ดค่ะ เรารู้ว่าเขามีเงินสะสมเงินเงินเอ่อสำหรับเกษียณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคุณได้แค่คุณได้แค่หนึ่งแสนอีกแปดพันแปดแฟรงค์ ทั้งหมด หนึ่ง คุณไม่ได้ค่าเลี้ยงดูเช่น pension จากสามี pension ขาด เขาฉลาด pension คุณไม่ได้
ฉลาดมาก
สอง
เพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เช่นบ้าน หุ้นอะไรต่างๆบ้านชุดหรืออะไรต่างๆของเขาคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้แล้ว เพราะผมคิดว่าที่เขาทำที่นั่นอ่ะเขาต้องมีที่นี่อยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ pension คุณได้ pension ก็ไม่ได้แล้วคุณได้ทั้งหมดรวมประมาณแสนหนึ่งอะตีไปแสน แสนแฟรงค์ แสนแฟรงค์นี่น้อยมากนะคุณอยู่กับเขาสามสิบปี
ค่ะ
แล้วยิ่งเขาเป็น
ความที่เราไม่รู้อะไรเลยแล้วเขาไม่ยอมพูดอะไรเลยเราปรึกษาใครไม่ได้เลย
ยิ่งเขาเป็น ซี อี โอด้วย มันน้อยไปสำหรับผมนะสำหรับผมน้อยไปอยู่กันสามสิบปีจดทะเบียนสมรสมา แล้วมาเอ่อไงแล้วก็ให้ทนายมาไงมาคุยใช่ไหมทนายเขาทำหน้าที่เขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทนายของเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วคือว่า
ใช่ค่ะ ทนายบริษัทค่ะ
อ่ะทนายเขาทำหน้าที่เขาอยู่แล้วนะครับแต่เราสามารถแล้วคุณมีทนายไหมล่ะตอนที่คุยกันนะ
มีค่ะมีค่ะเพราะกบบอกทนายกบว่า
แล้วทนายคุณไม่ไม่ทนายคุณไม่ไม่ไม่บอกเลยเหรอว่าเออเราจะได้นู่นที่สวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรเรามีเขารู้กฎหมายต่างประเทศไหม
รับไม่ได้อ่ะ ไม่ค่ะคงคงไม่มากอะค่ะเพราะว่ากบกบบอกทนายกบว่า พอเถอะให้ให้เอาแค่นี้ก็พอตัดเถอะเพราะว่าเราอะรับไม่ได้เราอะจะฆ่าตัวตายเรารับไม่ได้เราไม่อยากเราไม่อยากอะไรอีกแล้ว
คือคือคุณเข้าใจ เอฟ ซี ฟังนะครับถ้าสามีมีอย่างเงี้ยแนะนำให้หย่าร้างที่ต่างประเทศคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างเดียวไม่แนะนำที่หย่าร้างแค่นั้นเพราะหนึ่งเราต้องเคลมเงิน
ค่ะ
pension เงิน pension ก็หมายความว่าเงินที่เขาสะสมมันจะมีสองตัวก็คือ อาร์ เอฟ เนี่ย อาร์ เอฟ อีกตัวหนึ่งเงินเกษียณอีกตัวหนึ่งอยู่ที่จานเจนีวา อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ทางบริษัท
เขาชิงฟ้องหนูก่อนหนูขอเลิกแล้วเขาชิงฟ้องหนูก่อนเลยแล้วเราก็ไม่รู้
เขาชิงฟ้องได้ตามกฎหมายเขาสามารถชิงฟ้องได้แต่คุณก็ไม่ต้องคุณก็สามารถปฏิเสธสิว่าฉันไม่เลิกที่นี่ฉันจะเลิกต่างประเทศ
ความที่เราไม่รู้อะค่ะ แล้วเราก็บอกให้ทนายเราแบบพอเถอะแค่นี้ก็พอเถอะไม่เอาอะไรอีกแล้วเพราะว่าเราเรารับไม่ได้
แล้วทนายคุณแล้วทนายคุณจ่าย คุณจ่ายทนายไปคุณไปเท่าไหร่
ออมสี่หมื่นบาทค่ะ
อุ้ย ถูกมากเลยทนายมันก็ทำทำรีบทำเท่านั้นเองให้จบจบไป คุณผม
นั่นแหละความที่ว่าเราเราไม่อยากจะ
บอก บอก คุณได้แค่แสนเดียวสามสิบปีผมวิเคราะห์คุณได้แสนเดียวสามสิบปีแล้วแสนนี้มันเป็นมันเศษเงินของเขาอ่ะเหมือนคุณขอทานอ่ะ
อะไรอีกแล้ว
เข้าใจไหมครับ
ใช่
คุณสามารถเรียกสิทธิของภรรยาได้มากกว่านี้
ก็
แต่ผมคิดว่าเขาเป็น ซี ที โอ แล้วเขาก็ทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยเขาเป็นหัวหน้าเขามีบ้านที่นี่ด้วยมันได้แค่คุณจริงๆคุณได้บ้านที่นี่ คุณได้บ้าน
ตอนนี้เขาทำงานที่กรุงเทพค่ะ
ผมไม่สนใจเขาทำงานที่ไหน
ค่ะ
ผมไม่สนใจเขาเป็นใครใหญ่โตขนาดไหนผมไม่สนใจเราประตูของเขา
ค่ะ
ผมสนใจว่าคุณจะได้อะไรบ้าง
ค่ะ
เข้าใจไหมครับผมสนใจว่าคุณจะได้อะไรบ้างผมไม่สนใจใครเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมทำงานให้ลูกค้าผมอะผมสนใจลูกค้าผมดีว่าลูกค้าผมมีสิทธิ์ที่จะได้อะไรบ้างความยุติธรรมเป็นยังไงบ้าง แต่ของคุณก็คือได้มาสี่ล้าน สองล้านได้ไปแล้วเงินสด อีกสองล้านคือผ่อนเดือนละห้าแสน อ้าวแล้วบ้านนะที่ที่นี่
พูดแล้วหรอก
แล้วบ้านที่นี่นะแล้วเงิน pension ที่เขามีสะสมอยู่ที่นี่อ่ะ มันเป็นขี้ขี้เศษของเขาเป็นซี
ใช่เขาไม่บอกเขาทำ
อีโอ อ่ะ
ทำมาเป็นโชว์โชว์แบ็คให้เราดูว่าเนี่ยมีอยู่สี่ร้อยฟัง หนูก็ หนูก็ไม่ต้องมาโชว์ฉันรู้หรอกฉันไม่ได้ควายขนาดนั้น
มัน มันมันไม่ใช่อ่ะ คุณคุณก็จะคนสวิสอ่ะจำไว้เลยคนสวิสอ่ะเขาไม่ต้องการโชว์ให้ใครรู้หรอกเขาพูดดีดีดีแต่เขาไม่บอกเปิดเผยว่าเอ้ยฉันมีนู่นมีนี่นะมีหลายๆอย่างนะตอนนี้มันก็คือว่าที่ผมทำได้ก็คือว่ามัน มันผ่านไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องถามทนายที่นี่ก่อนว่าไอ้หย่าร้างมันหย่าร้างแต่จะมีสิทธิที่จะได้เงิน pension ไหมอันนี้ผมต้องเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
โอเคไหม
นี่แหละนี่แหละที่หนูถามถามเพื่อนเพื่อนก็เลยส่งเพจคุณให้มา
คุณฟังไว้เลยนะครับ
คือแบบเราเอาเปรียบเรามากคือเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยเพียงแต่ทิ้งเราเฉยเลย
ฝรั่งเป็นงี้ละมันไม่รัก
ไม่ได้ทะเลาะกันเลยทิ้งเราเฉยเลย
ฝรั่งเป็นฝรั่งเป็นเงี้ยพอไม่รักปุ๊บมันมันทิ้งเลยมันเป็นของธรรมดาหมดรักมันสนใจเหมือนหมูหมามันทิ้งเลยครับ
ใช่ แปลกมากเลย คือไม่พูดไม่อะไรไม่อะไรเลยถามว่าสามสิบปีฉันไม่มีความผิดแล้วฉันทำอะไรผิด
อืม
ไม่พูด ก็บอกว่าฉันขอสามคำนะที่ศาลนะ
อืม อืม
ขอขอโทษขอบคุณและบอกเลิกฉัน
อืม
ไม่พูด มาทางคอมพิวเตอร์ไปหน้าคอมพิวเตอร์เลยโอ้ยอยากจะ กระโดดไถคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้
คือคือเอางี้เดี๋ยวคุณเอาเอาใจเย็น
บอกว่า บล็อกไลน์บล็อกเราทุกอย่างมันคืออะไรคุณเคยดีแต่คุณไม่ดีอีกแล้วมันคืออะไรอยู่ดีๆ
อืม
ฉันไม่ใช่หมูหมากาไก่นะไม่ใช่ปลานะจะเลิกกันคุณก็บอก
อืมอืม อืมอืม
อย่าอย่าทำร้ายกันกล่าวหาเรารุนแรงมาก
อืมอืม
คุณต้องมีหลักฐานนะคุณมาบอกว่าจะถือมีดแกว่งไปแกว่งตรงไหน
เอาอย่างมุกนี้มาอีกแล้ว
ฉันรอมาสามสิบปีอยู่ด้วยกันตั้งแต่ไม่มีเงินสักบาทสักสลึง
ฝาก คุณกบคุณกบฟังผมอะมุกนี้ฝรั่งใช้บ่อยว่าพยายามฆ่าเอามีดแกว่งไปมาเนี่ยมุกนี้เขาใช้เยอะแล้วครับใช้ไม่ได้แล้วเนาะ นะ นะครับมุกนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ
เรารับไม่ได้ไงเราแบบโอ้โหฉัน รับไม่ได้
อืมอืมอืม
คือพอเลย
อืมอืมอืม
ไม่อยากพูดอะไรอีกแล้วพอเลิกกันไปจบกันไปเลย
ผมเข้าใจคุณ
ไม่ไม่เข้าใจว่าคนเคยดีทำไมเป็นแบบ เป็นทิ้งเฉย คุณทิ้งฉันเหมือนกับอาการคุณไปใส่บาตรที่วัดแล้ว
อืม
แล้วคุณเอาหมาคุณไปด้วย คุณใส่คุณทำบุญเสร็จคุณเอาหมาคุณทิ้งไว้ที่วัด
อืม
แล้วหมาวิ่งไปวิ่งมาทั้งวันเย็นมาอาจจะเงื้อหาเจ้าของแล้วเจ้าของไปแล้วเจ้าของหนีไปแล้วทิ้งไปแล้ว
อืม
รู้สึกแบบนั้นเลย
อืมอืม เข้าใจผมโอเค เอาอย่างนี้ผมรับงานคุณแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ทีมงานทนายมาเนาะก็ประมาณผมมาเตรียมงานเนี่ยผมมาเตรียมงานให้ทนายอยู่ไหนแล้วก็ ก็พอดีคุณมาโทรมาผมว่าโอเคผมต้องคุยกับทางลูกค้าที่เมืองไทยด้วยอ่า อ่าโอเคเราอันดับแรกนะครับอันดับแรกที่ต้องต้องทำก็คือว่า คุณต้องเอกสารที่หย่าร้างอ่ะนะครับผม คุณต้องแปลเป็นภาษาเยอรมันเนาะ
ค่ะ
คุณเข้าไปทางทางสถานทูตหรือว่า
ค่ะ
Google ทางสถานทูตว่าบริษัทไหนแปลรับแปลที่นั่นเขาจะบอกนะครับแปลมาให้หมดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สองก็คือไปต้องมอบอำนาจให้ทางเราเดินเรื่องกับการขึ้นศาลให้
ค่ะ ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายทนายนะครับเราจะสู้เงิน pension ให้นะนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งที่เราจะบอกว่าขอสู้เงิน pension แต่ผมก็ดูว่าขั้นตอนของคุณอะ อยู่ข้างในคุณได้สัญญาอะไรกันบ้าง คุณอธิบายได้ฟังได้ไหม เขาสัญสัญญาเขียนอะไรข้างในบ้างตอนที่คุณขึ้นศาลบางหลังที่เมืองไทยเขาเขียนอะไรกันบ้าง
เอ่อ คุยคุยกับทนายกบดีไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องคุยผมผมไม่อยากคุยผมอยากคุยกับคุณมากกว่าผมไม่เชื่อใครผมเชื่อคุณ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทนายเมืองไทยคุณเข้าใจไหมทนายเมืองไทย
งั้นงั้นกบจะจะจะให้จะ
ไม่ต้องคุยกับผมหรอก
ค่ะ
นะครับผมผมขอคุย
จะให้เขาส่งรายรายละเอียดให้เออกบจะ
ผมต้องการแค่เอกสารเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมมานั่งอ่านเองก็ได้เพราะว่าคำพูด
ค่ะ
เพราะผมไม่ก้าวก่ายทนายที่เมืองไทยนะแต่ผมจะเชื่อ
ค่ะแต่กบขอจากเขา
คุณขอเข้ามานะแล้วก็ไปแปลมานะครับผมจะเชื่อคุณมากกว่าใครนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของผมอ่ะจะเชื่อคุณมากกว่าคนอื่นนะ
กบจะขอเข้ามาแล้วกบต้องไปรับใบหย่าเองที่เขตคลองเตยซึ่งยังไม่ได้ไป
อ่า คุณไปเอาใบหย่าเนาะ
ทนายทนายนี่ก็ก็ดีมากเขาก็ดึงดึงเกมไว้เพราะว่าแฟนอยากได้เอกสารไปคงไปจะไปจดหย่าเองที่สวิตแต่แล้วไปแจ้งเท็จไว้ว่า
ไม่ไม่ไม่คุณรีบด่วนนะตอนเนี้ยรีบเลยแล้วผมจะมาอุทธรณ์ที่นี่ให้อีกครั้ง
เราแยกกันอยู่สองปีแล้วเราไม่เคยแยกกันอยู่ โอเคค่ะนั่นแหละต้องอุทธรณ์ใช่
ฮะผมต้องอุทธรณ์ที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดีนะผมยัง
ค่ะเดี๋ยววันนี้จะ
ผมยังอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมจะไปทำงานที่ต่างประเทศอีกยังเจอผมอยู่ในตอนนี้นะครับไม่เป็นไรเพราะผมออนไลน์
ค่ะ ก็จะรีบเอ่อ
ผมออนไลน์อยู่แล้วไม่เป็นมีปัญหาเพราะทีมงานของเราออนไลน์อยู่แล้วผมคิดว่าคุณได้
เรียบเรียงเลย เอกสารใช่ จะรีบทำเลย
คุณได้แสนหนึ่งเนี่ยมันน้อยเกินไปนะสำหรับคนที่ได้มาอยู่ที่กันสามสิบปีเนี่ยคุณต้องได้มากกว่านั้น
ค่ะ
นะ โอเคเดี๋ยวคุณไปที่ที่นั่นแล้วก็ไปขออ่าคัดลอกไอ้ใบใบหย่าร้างมานะผมขอดู
ค่ะจะแปลจะทำ
ฮะเอาอันดับแรกส่งเป็นภาษาไทยผมอ่านก่อนยังไงบ้างเดี๋ยวผมให้ทีมงานของผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือผมอ่านเองก็ได้
ทุกอย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนั้นปุ๊บผมจะขออุทธรณ์ที่นี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ได้แค่แสนเดียวที่นั่นนะครับผมแล้วก็ขอใบแต่งงานด้วยนะขอใบแต่งงานด้วยนะครับผมใบแต่งงานด้วยนะครับทุกอย่างแปลเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยโอเคไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยทางทนายให้เดี๋ยว
ค่ะ ทะเบียนสมรสเราก็มีแต่ก๊อปปี้เพราะว่าทุกอย่างเราก็เก็บหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณแต่งงานที่ไหนครับผม
นั่นแหละ ที่เบียร์ค่ะ
โอ้สุดยอดถ้าคุณแต่งงานจะบอกว่าถ้าคุณแต่งงานที่นี่นะคุณมีสิทธิ์เยอะกว่าที่แต่งงานที่เมืองไทยโอเคไหม เดี๋ยวผมอุทธรณ์ให้นะครับผมเนาะเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลผมคิดว่า
ค่ะ ขนาดภรรยาท่านท่านทูตสถานทูตไทยยังมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเลยยังมาเซ็นให้เลย
คุณ อ่า ผมไม่สนใจฟังผมนะผม
วันแต่งงาน
ผมไม่สนใจใครใหญ่ๆโตนะที่สวิตเซอร์แลนด์เท่าเทียมกันหมดนะครับผม
คุณดีพูดได้ตรงดีมากๆสาธุสาธุสาธุ
นะผมไม่สนใจนะ คนที่นี่เท่าเทียมกันหมดนะครับใครจะเป็นใครสูงใครต่ำนะครับตายเหมือนกันครับแล้วก็สองคือว่า
พี่มันทำบุญเอาเก้าวัดมา
ใครจะสูงไงทุกคนผมอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมผมอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะโอเคเท่าเทียมกันหมดจบครับโอเค
ค่ะ
ตามนี้นะกันนะครับก็คือเดี๋ยวคุณส่งมาให้ผม
โอ้สาธุกว่าจะติดต่อเพื่อนได้ตั้งสี่เดือนหนูอะ
นะครับ หาไม่เป็นไรนะนะครับโอเค
ขอบคุณมากมากค่ะเดี๋ยวจะจัดการอย่างที่บอกเลย
นะครับก็ เดี๋ยวส่งมาให้ผมแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสาธ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ุ
โอเคนี่ก็คือเอ่อ ที่เมืองไทยอ่ะ เอฟ ซี ได้อะไรบ้าง คุณมารี คุณ ออมจันทร์คุณจันทิทาคุณได้อะไรบ้างที่ฟังเนี่ยคุณนกได้อะไรบ้างครับตอนเช้าตู่ตอนนี้หกโมงสิบสามนาที ได้อะไรบ้าง เห็นหรือยัง พอคนความรักอ่ะตอนรักมันทุกอย่างได้หมดขนาดเป็นเขารวยขนาดไหนเห็นไหม พอเขาจบปุ๊บทิ้งมันหมูหมาเห็นไหมครับ ได้ฟังไหม ได้รู้ไหม เป็นไงบ้าง เอฟ ซี คุณจะอยู่กับสามีคนตอนนี้แต่คุณไม่รู้ว่าอนาคตคุณจะอยู่ไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้น ฟังไว้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมเรื่องนี้ สิ่งไหนที่เราทำได้สิ่งไหนที่รู้ป้องกันไว้ทำไว้เลย เอฟ ซี นะครับผม โอเคเช้ามาก็ได้ความรู้แล้วครับ เอฟ ซี คิดดูวันหนึ่งผมประมาณ สี่สิบห้าสิบ สาย กับลูกค้า ที่อยู่เมืองไทย ลูกค้าที่อยู่โซนยุโรป ลูกค้าที่อยู่ทั่วอาณาจักรโลกทุกอย่าง ผมต้องรับให้ได้ แล้วก็ผมจะฟังนะครับเนาะจะฟังรับฟังสิ่งไหนที่ดีผมก็ว่า แล้วก็มา ไตร่ตรองเอา แล้วก็ ให้ประสบการณ์ความรู้นะครับกับคนไทยที่มาทำที่มาฟังเพจของผมนะ เนาะโอเค คลิปนี้ผมคิดว่าเป็นความรู้มากๆ ผมแนะนำว่าให้ เอฟ ซี ได้จดจำนี้ไว้และป้องกันนะครับผมโอเค ขอบคุณมากครับ กรุณาแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ